ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาตอบคำถามค่ะหม้อต้มกาแฟที่เราใช้กันเนี่ยค่ะแต่ละขนาดเนี่ยเราสามารถใส่น้ำเนี่ยได้กี่ออน ขนาด1 คัพ 3 คัพ 6 คัพ 9 คัพเนี่ยค่ะน้ำกาแฟที่ได้ออกมาไม่เหมือนกันนะคะเขาจะไม่ได้มีผงกาแฟที่ติดออกมาผงกาแฟในขนาดที่ได้มาตรฐานนะคะเราก็แทบจะไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เพิ่มเลย สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาตอบคำถามค่ะเพราะว่าหลายๆท่านนะคะถามเข้ามาว่า moka pot หม้อต้มกาแฟที่เราใช้กันเนี่ยค่ะแต่ละขนาดเนี่ยเราสามารถใส่น้ำเนี่ยได้กี่ออนได้น้ำออกมากี่ออนแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะวันนี้เน่ก็เลยจะมาแชร์ moka pot นะคะอันนี้วันนี้เราจะแชร์เป็นของยี่ห้อนี้นะคะแบรนด์นี้ค่ะก็คือ Coffee เนี่ยค่ะซึ่งเนี่ยเตรียม moka pot มาทั้งหมด 4 ไซส์นะคะก็คือ1 คัพ 3 คัพ 6 คัพ แล้วก็ 9 คัพนะคะวันนี้ค่ะเน่จะมาทดลองให้ดูกันเลยค่ะซึ่งในการทดลองของเราวันนี้นะคะ1เลยเน่ก็คือจะใส่น้ำอะค่ะในทุกขนาดเนี่ยเราจะลองใส่น้ำจนถึงใต้วาล์วนะคะเราจะลองดูว่าถ้าน้ำถึงใต้วาล์วเนี่ยของแต่ละขนาดเนี่ยค่ะเราจะใส่น้ำได้กี่ออนแล้วสุดท้ายเราจะได้น้ำออกมากี่ออนนะคะซึ่งกาแฟที่เราจะใส่ในวันนี้นะคะเน่จะใส่ผงกาแฟในขนาดไซส์ที่เท่ากันแล้วเราก็จะใส่ในขนาดพอดีพอดีตัวฟิลเตอร์นะคะเราจะไม่กดเอาอย่างนั้นนะคะก็คือวันนี้เราเรียกว่าเป็นการทดลองกันแบบนี้นะคะมาเปรียบเทียบให้ดูค่ะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ค่ะเน่ก็จะใช้กาแฟวันนี้เราใช้เป็นตัวอาราบิก้าคั่วเข้มนะคะก็คือตัวเอสเปรสโซ่ตัวนี้ของ Oriental Coffee เราเนี่ยแหละค่ะเสร็จแล้วค่ะพอเป็น moka pot ด้วยเครื่องบดตัวนี้นะคะ ของเอสเปรสโซ่นี่ก็คือปรับบดเอาไว้นะคะที่เบอร์ 4 ค่ะซึ่งเราก็จะใช้เป็นเบอร์นี้เหมือนกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าในแต่ละถ้วยเนี่ยเราจะได้น้ำกาแฟกันออกมายังไงเราจะบดกันแค่แบบใส่พอดีพอดีนะคะเราเริ่มกันที่ขนาด1 คัพแล้วกันค่ะเดี๋ยวนี้ใส่กาแฟบดลงมาก่อนนะคะ เพราะนั้นวันนี้เรายังไม่ได้ตวงกาแฟนะคะแต่เราจะใส่แค่พอดีเต็ม ขนาด1 คัพค่ะ ก็ ตัวฟิลเตอร์แค่นี้เองนะคะนิดเดียวทีนี้เนี่ยก็จะมาดูค่ะว่าเราจะใส่น้ำเนี่ยได้ที่กี่ออนนะคะเดี๋ยวเราใช้น้ำเปล่าเทลงมาก่อนเนี่ยก็จะใส่น้ำเปล่านะคะเทลงมา ตอนนี้นะคะก็คือใส่ลงมาที่ใต้วาล์วค่ะเดี๋ยวนี้ก็จะมาตวงนะคะ เท่ากับว่าขนาด ไซส์1 คัพเนี่ยค่ะน้ำที่เราจะใส่ลงไปได้จนถึงใต้วาล์วอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณ 55 ml นะคะนี่ยังไม่ถึง 2 ออนดีเลยค่ะนี่ก็เดี๋ยวเอาน้ำร้อนใส่นะคะ เสร็จแล้วค่ะก็เอากาแฟมาใส่อย่างที่บอกนะคะกาแฟเราจะใส่แบบไม่กดนะ ใส่แบบพอดีพอดี น้ำกาแฟออกมาแล้วค่ะขออนุญาตปิดนะคะน้ำกาแฟเราได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเทกันดูค่ะว่าเราได้น้ำกาแฟเนี่ยออกมาที่กี่ออนนะคะเดี๋ยวเน่เทเลย ตอนนี้ถ้าเราดูนะคะน้ำกาแฟที่เราได้ออกมาค่ะเรียกว่ายุบไปนิดเดียวเองนะคะนี่ออกมาก็คือประมาณ50นิดๆนะคะเรียกว่ายุบไปนิดเดียวเองค่ะโอเคอันนี้ก็คือเป็นขนาดสำหรับ1คัพนะคะ วางไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูขนาดไซส์ต่อไปค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทดลองขนาดไซส์3คัพกันบ้างค่ะว่า3คัพเนี่ยเราใส่น้ำกันไปที่ กี่ออนเดี๋ยวเน่จะเริ่มต้นด้วยการที่ใส่น้ำนะคะลงมาเดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงมาที่ใต้วาล์วค่ะ เอาให้ถึงใต้วาล์ว ตอนนี้นะคะก็คือเราใส่น้ำใต้วาล์วเราจะมาดูค่ะว่าน้ำที่ใต้วาล์วเนี่ยเป็นน้ำที่กี่ออนค่ะ ขนาด3คัพน้ำใต้วาล์วนะคะก็คือจะเป็นน้ำที่ประมาณ5ออนนะคะอันนี้นะคะก็คือเราจะได้น้ำอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ150 ml นะคะประมาณ150 ml ทีนี้เน่ก็ใส่กาแฟเลยค่ะเน่ก็น้ำร้อนมาใส่เลยค่ะน้ำร้อนที่ประมาณ5ออนนะคะ ใส่เลย แล้วเราก็กาแฟใส่ค่ะกาแฟเราก็จะใส่แบบพอดีพอดีนะคะไม่กด น้ำกาแฟออกมาแล้วเบาไฟหน่อยนะคะเสร็จแล้วเราก็มาเทดูค่ะ หลังจากที่เราเทเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ค่ะน้ำกาแฟที่เราได้ออกมาอยู่ที่ประมาณ120 ml นะคะดูฝั่งนี้อยู่ที่ประมาณ4ออนค่ะอันนี้ก็คือเป็นขนาด3คัพนะคะ ต่อไปค่ะนี่เป็นขนาด3คัพจาก5ออนเหลืออยู่4ออนต่อไปเราจะมาดูขนาด6คัพกันบ้างค่ะของแบรนด์ Coffee อันนี้นะคะขนาด6คัพน้ำที่เราใส่ลงมาเราใส่ได้กี่ออนมาดูกัน เอาใต้วาล์วเหมือนเดิม เสร็จแล้วนี่ก็จะมาตวงค่ะ นี่ต้องบอกว่าได้มาเกือบเกือบ250 ml เลยนะคะ นี่เป็นขนาด 6 คัพ ใส่น้ำได้เกือบ 250 ml หรืออยู่ที่ประมาณ 8 ออนค่ะ 8 ออนนิดๆนะคะ เกือบเกือบ250 ml เพราะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะใส่น้ำร้อนเลยนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็จะเอาฟิลเตอร์เขาค่ะมาใส่กาแฟ กาแฟเราจะใส่แค่พอดีพอดีนะคะ เหมือนเดิม ใส่แบบว่าไม่กดนะคะ เกลี่ยให้เต็มค่ะ เหมือนเดิม อันนี้เป็นการทดลองนะคะ ที่เราจะมาหาค่ากัน เสร็จแล้วเนี่ยก็ใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็เอาโถปิดเลยค่ะ อันนี้เป็นขนาด 6 คัพนะคะ มารอดูกัน น้ำกาแฟมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า 6 คัพเราจะได้น้ำกาแฟกันมาที่ กี่ออน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราได้น้ำกาแฟที่กี่ออน โอเค ตอนนี้นะคะเราเทมาแล้วนะคะ เมื่อกี้มีการน้ำกาแฟแบบว่า ออกไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าโดยนิดเดียว โดยประมาณก็คือตอนนี้ค่ะน้ำกาแฟของเราเหลืออยู่ที่ประมาณ 200 ml นะคะ อยู่ที่ประมาณ 200 ml หรือว่าประมาณ 7 ออนประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นขนาด 6 คัพค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขนาด 9 คัพกันบ้างดีกว่านะคะ ต้องบอกว่า 9 คัพเนี่ยเน่เพิ่งจะได้มาทดลองนี่เลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนนะคะจะบอกว่าชอบใช้ขนาด 9 คัพนะคะ คือทำทีเดียว 2 แก้วหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เน่ก็เลยอ่ะลองหาขนาด 9 คัพค่ะ มาหาให้ด้วยนะคะ มาหาค่าให้ด้วย ทีนี้ขนาด 9 คัพเดี๋ยวเราลองใส่น้ำกันก่อนนะคะ น้ำเราใส่น้ำกันมาที่กี่ออนเนี่ย 9 คัพของยี่ห้อนี้นะคะ Coffee นี้ค่ะ เราใส่น้ำเปล่าค่ะ ลงมากันถึงประมาณ 400 ml นะคะ ประมาณนี้ ถ้าดูฝั่งออนก็ประมาณ 14 ออนแถวๆนี้เห็นไหมคะ ประมาณ 14 ออนนะคะโหเยอะมากมาย อันนี้ 9 คัพนะคะเพราะฉะนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าพอเราใส่กาแฟไปแล้วเนี่ย น้ำที่ออกมาเหลือเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้ใส่กาแฟก่อนเลยค่ะ เราก็เอากาแฟ มาใส่เลย ตอนนี้เราได้กาแฟมาแบบเต็มตัวฟิลเตอร์เรียบร้อยนะคะ ไม่กดนะคะ ไม่กดไม่กระแทกไม่อะไรแล้วแต่เอาแบบตามไซส์เขาเลย เสร็จแล้วใส่น้ำค่ะ แล้วเราก็กาแฟใส่ค่ะ แล้วเราก็ปิดค่ะ อย่าลืมนะคะ ในระหว่างที่เราทำเนี่ยค่ะ เน่จะเปิดเตารอไว้แล้วนะคะ เพื่อที่ว่าความร้อนเดี๋ยวกว่าที่กาแฟน้ำเดือดขึ้นมาค่ะ ความร้อนเขาได้ไม่สะสมมากนะคะ เราก็รอเลยค่ะ น้ำกาแฟเริ่มออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน9 cup เนี่ยก็ไม่เคยใช้นะคะเดี๋ยววันนี้แหละจะได้รู้ค่ะว่าถ้าหากว่าเราใส่น้ำลงไปกันตั้ง14 ออนซ์เนี่ยค่ะ400 ml เนี่ยค่ะเราจะได้น้ำกาแฟกันออกมาที่กี่ออนซ์นะคะมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะน้ำกาแฟที่เราได้ค่ะเราได้ออกมาประมาณกี่ออนซ์ หลังอุ้ยหก <laughs> ตายแล้วอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยนะคะตอนนี้นะคะเรามาดูค่ะน้ำกาแฟที่เราได้นะคะก็คือจะเหลืออยู่ที่ประมาณ12 ออนซ์ค่ะ12 ออนซ์หรือว่าอยู่ที่ประมาณ320แล้วกันประมาณนี้นะคะ ml อันนี้ก็จะเป็นขนาดของไซส์9 cup นะคะ9 คัพเราก็จะได้น้ำกาแฟมาประมาณนี้ค่ะทีนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการทดลองที่เน่มาทดลองเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่า moka pot แต่ละไซส์เนี่ยค่ะน้ำที่เราใส่เท่าไหร่ใส่กาแฟที่พอดีพอดีนะคะแล้วก็ได้น้ำออกมาเท่าไหร่นะคะซึ่งจริงๆในการปฏิบัติงานจริงอะค่ะเราอาจจะอัดกาแฟกันมากกว่านี้เราอาจจะบดกาแฟกันละเอียดกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างนี้นะคะก็อาจจะได้น้ำกาแฟที่คลาดเคลื่อนกว่านี้นิดหน่อยแต่เนี้ยได้มาเปรียบเทียบให้ดูว่า ขนาดของ moka pot ของหม้อต้มอะค่ะเขาก็จะให้น้ำกาแฟออกมาเนี่ยประมาณยังไงนะคะเผื่อว่า บางคนกำลังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะใช้ขนาดไหนดี1 cup 3 cup 6 cup 9 คัพอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าขนาด1 cup 3 cup 6 cup 9 คัพเนี่ยค่ะน้ำกาแฟที่ได้ออกมาไม่เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เน่จะโชว์ให้ดูค่ะว่าเวลาที่เราเห็นนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าแต่ละหม้อต้มกาแฟเนี่ยค่ะเขาจะไม่ได้มีผงกาแฟที่ติดออกมาเยอะเห็นไหมคะอันนี้เน่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะแต่ว่าเนี้ยที่เน่จะให้ดูก็คือว่าเราจะเห็นได้ว่าถ้าหากว่าเราบดกาแฟด้วยไซส์ของผงกาแฟที่พอดีอะค่ะตัว ผงกาแฟก็จะไม่มาค้างอยู่ในหม้อต้มของเราเยอะนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราบดกาแฟที่ละเอียดเกินไปเราก็จะมีโอกาสที่ผงกาแฟก็จะขึ้นมาค่ะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆท่านต้องใช้ตัวฟิลเตอร์นะคะในการที่แบบว่ามากรองผงกาแฟค่ะถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะคะก็จะได้แบบเป็นน้ำกาแฟที่ใสๆแหละแต่ทีนี้ถ้าหากว่าเราบดกาแฟออกมาได้ค่อนข้างที่จะผงกาแฟในขนาดที่ได้มาตรฐานนะคะเราก็แทบจะไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์เพิ่มเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็มาแชร์ให้ดูค่ะก็จะเห็นเลยนะคะว่าเนี่ยค่ะ ตัวผงกาแฟก็จะไม่ได้ขึ้นมาค้างที่หม้อต้มมากนะคะอันนี้เนี่ยก็มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านที่มีคำถามเข้ามาค่ะว่าแต่ละไซส์ให้น้ำกาแฟกี่ออนซ์แล้วก็ แต่ละไซส์มันให้ขนาดของน้ำกาแฟที่มันต่างกันยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบในแบบยี่ห้อเดียวกันนะคะ ก็คือของยี่ห้อเนี้ยของ Coffee ตัวนี้นะคะ เพราะว่าพอดีว่าเน่มีอยู่หลายไซส์นะคะ ก็คือ1 cup 3 cup 6 cup แล้วก็9 คัพค่ะ เลยมาทดลองให้ดูนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ายังไงสำหรับท่านที่ใช้ moka pot ชงนะคะ ไม่ว่าจะทำทานที่บ้านหรือว่าทำขายก็ลองเลือกขนาดที่เหมาะกับตัวเองนะคะ อย่างถ้าทาน 1 คนก็อาจจะแบบว่าเป็นขนาด 1 คัพก็ได้นะคะ 2 คน 3 คนก็ไล่มาเลยค่ะ ว่าเราจะใช้เป็นขนาดกี่คัพดีแบบนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟเย็นนี่ก็ว่าเริ่มตั้งแต่ 3 คัพ 6 คัพอย่างเงี้ยค่ะ 9 คัพนี่เราอาจจะมาแชร์เป็น 2 แก้วได้อย่างนี้นะคะเนี่ยมาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคำถามที่ถามเข้ามาถ้ายังไงดูแล้วชอบไม่ชอบ ก็มาคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ค่ะ หรือว่าอยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรบอกมาได้นะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆด้วยค่ะ มาแชร์ให้เพิ่มเติมค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับการเปรียบเทียบขนาดของหม้อต้ม moka pot ค่ะ ขนาด 1 3 6 9 คัพนะคะ มาเปรียบเทียบให้ดูเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็น่าจะพอเป็นประโยชน์เป็นไอเดียให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ